อยู่ในสายเลือดน้องเกลสอนท่าโพสแม่ชม คอยกำกับอยู่ข้างๆ หนูคือเลิศมาก คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วล่ะค่ะ สำหรับชมพู่ อารยา จนปัจจุบันกลายเป็นคุณแม่ซุปตาร์ที่ยังคงเฉิดฉายแสงเจิดจรัสแบบไม่มีใครสามารถโค่นเธอลงไปได้จริงๆค่ะ แต่ดูเหมือนตำแหน่งซุปตาร์ของชมพู่ อารยานั้นจะสั่นคลอนลงซะแล้วล่ะค่ะ เมื่อน้องเกลลูกสาวคนเล็กนั้นกำลังจะมาแทนที่ ฝากความน่ารักน่าชัง อีกทั้งยังช่างพูดช่างจาให้แฟนๆนั้นโดนตกกันไม่เว้นแต่ละวัน ล่าสุดชมพู่ อารยานั้นก็ได้ไปถ่ายแบบให้กับแบรนด์ดัง พร้อมทั้งโพสท่าอย่างมืออาชีพ ไม่ว่าจะหันซ้ายหันขวา มุมก้ม มุมเงย ต่างก็เข้ารับกับองศาของกล้องได้ภาพสวยงามรัวๆ ซึ่งงานนี้ดูเหมือนแม่ชมนั้นจะมีเทรนเนอร์ที่คอยสอนท่าคอยกำกับอยู่ข้างๆ เมื่อกล้องแพนไปที่น้องเกล ลูกสาวตัวน้อยที่ยืนโพสท่าแข่งไม่แพ้กัน เรียกรอยยิ้มได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ แต่ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อาทิ แม่ชมแต่งหน้าเป็นน้องเกล เจ๊สอนโพสเออ number one และเกลดูภูมิใจในตัวแม่มาก น้องเกลตอนโต เจ๊เป็นสาวแล้วเป็นต้น น่ารักน่าเอ็นดูขึ้นทุกวันเลยค่ะเจ๊เกล และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ